ฮ่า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 พี่ลิงรวยแล้วมีเงินล่วงลงมาเต็มเลย แล้วก็มีโปเกบอลด้วย โอ้โห พี่ลิงจะสร้างโรงงานโปเกบอลที่รวยที่สุดในโลก ว้าฮ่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 า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกส gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ วันนี้มาอยู่กันในด่าน tycoon นั่นเอง วันนี้เราจะมาสร้างโรงงานโปเกมอนกันค่ะ ไปเริ่มกันเลย พี่ลิงรู้จักโปเกมอนหรือเปล่า
รู้สิรู้จักปิกาจูด้วย
โอเค เรามาเริ่มแล้วนะคะ เอะอันนี้คืออะไร โอ้โหโปเกบอล ร่วงมาแล้วร่วงมาแล้ววู้ อันต่อไปเนี่ยเก็บเงินอีก 35 เหรียญนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีเงินให้เรา 200 กว่าเลยนะคะ ไปดูอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปเนี่ยก็เป็นโปเกมอนบอลเหมือนเดิมนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างอันนี้ดีกว่านะคะ
Okay.
คืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นทางกระโดดธรรมดาค่ะวู้ลงมาเลย อันต่อไป1,000 เหรียญนะคะ สร้างลาวา แต่ว่าเรายังไม่มีเงินนะ เราว่า เกดว่าเนี่ยเรามาสร้างหาเงินกันก่อนดีกว่า โอเคโปเกมอนบอลนะคะ สร้างโปเกบอลเยอะๆเลย โอ้โห มาแล้วมาแล้วโอ้โห จะรวยเร็ว ไปเอาตังก่อนนะคะ อันต่อไปเนี่ยโปเกบอลเหมือนกันนะคะ170 เหรียญ ได้แล้วได้แล้วนะคะ โอเค
ไปเลยสร้างโปเกบอลเยอะๆเลย พี่ลิงอยากได้โปเกมอนเป็นของพี่ลิงเอง พี่ลิงจะสั่งให้สู้กับคนเขาทั่วไปหมดเลย
พี่ลิงอย่าซ่าเลย ตอนนี้อันต่อไป 300 เหรียญนะคะ โอเค เดี๋ยวรอเก็บตังก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ เราไปสร้างโปเกมอนบอลกันต่อเลยค่ะ เอ๊ะอันต่อไปคืออะไรคะเนี่ย ใช้เงิน 300 นะคะ ไปดูดีกว่า โอ้โห ทำให้ราคาของเราแพงขึ้น เย้โอ้โห เป็นโปเกมอนบอลออกมาเต็มเลยนะคะ โปเกบอลโปเกบอล เย่เย่เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันก่อนนะคะ ตอนนี้เหลือ 200 แล้วนะคะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรกำแพงหรือเปล่า เอ๊ะ โต๊ะนั่นเอง เย่เย่ ข้างนอกเรามีอะไรอีกคะ อันนี้กำแพงนะคะ แค่ 50 เหรียญ โอ้โห ขึ้นมาแค่เนี้ย เนี่ยนะกำแพง <laughs> ไม่รู้ว่าด้านนอกเป็นอะไรนะคะ ตรงนู้นเนี่ยใช้เงิน 950 ใช่ไหม ตอนนี้เรามีหรือยัง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค มี 950 แล้ว ไปเลยค่ะ ไปสร้างตรงนู้นกัน สีเขียวๆนั้นคือแบตเตอรี่นะคะ ตัวทำแบตเตอรี่นั่นเอง โอ้โห ยิ่งของเรายิ่งราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเลย เย้ อันต่อไปเนี่ย ตัวแปลงร่างใช่ไหม Infusion โอเค 1,400 นะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมากัน โอ้โห ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะคะ ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วด้วย เรารีบไปสร้างกันดีกว่าค่ะ เรายังไม่มีหลังคาเลยนะเนี่ย อันนี้คือตัวแปลงร่างนะคะ ตอนนี้ราคาเราก็ได้ขึ้นเงินเยอะๆขึ้นเรื่อยๆเร็วโอเคเดี๋ยวมาสร้างกำแพงต่อดีกว่าคือ อัปเกรดกำแพงนะคะเกดอยากได้ประตูจังเลยอ่ะอีประตูปลอดภัยอะค่ะแต่ว่าไม่รู้ยังไงนะคะไปดูข้างนอกดีกว่าว่ามีอะไรให้เราสร้างบ้างนะคะ โอ้โหเป็นต้นไม้สองข้างนะคะเพื่อให้เราเข้าไปด้านในโอ้โห 100,000โอ้โห 200,000ไม่ไหวนะคะเรามาสร้างด้านในกันก่อนดีกว่า อันต่อไปนี้คือกำแพงนะคะอัปเกรดกำแพงค่ะแล้วก็สร้างชั้น2เรายังไม่สร้างนะเราสร้างชั้น1ของเราให้เสร็จก่อนดีกว่าเพราะว่า ชั้น2สร้างไปเราก็ยังไม่ได้เงินนะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอึ๊บ อ๋อกล้องอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราได้กล้องแล้วกล้องได้ไหมเนี่ยเก็บมาได้ไหมเนี่ยอ๋อแค่เป็นตั้งสวยงามเท่านั้นเองนะคะ เย่เย่ของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวลองซูมออกนิดนึงวู้โอ้โหโคตรไกลอ่ะอีกเยอะเลย <laughs> ตอนนี้นะคะเกสก็สร้างตัวที่ผลิตเงินให้เราเนี่ยครบหมดแล้วค่ะตัวสีแดงกับสีส้มเนี่ยเกสเพิ่งมาสร้างตอนหลังนะคะใช้เงินประมาณ 20,000 แน่เยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้เราไปสร้างตัวอื่นกันดีกว่าค่ะไปเก็บตังค์แป๊บนึงเย้ แล้วก็เกสสร้างเป็นตัวคีย์บอร์ดมาแล้วนะคะนี่มีมอนิเตอร์ด้วยกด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 พิมพ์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 
พี่ลิงอยากเล่นคอมแต่ว่ามือไม่ถึงอ่ะ
<laughs> โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ลิงโอเคค่ะเรามาสร้างกำแพงกันต่อนะคะกำแพงเราก็ลองสร้างชั้น2ดูดีกว่า เรียบร้อยแล้วก็เป็นบันไดขึ้นโอ้โหบันไดนะคะค่อนข้างที่จะปีนง่ายมาก <laughs> น่ารักอีกแล้วเราไปสร้างด้านล่างให้เสร็จก่อนดีกว่านะคะค่อยสร้างด้านบน อันนี้คืออะไรคะเนี่ย กำแพงเนาะข้างล่างหมดแล้วมั้งคะเนี่ยยังไม่หมดยังไม่หมดอีก10,000ไปเลยสร้างเลยโอเค อันนี้เป็นหน้าต่างหรือเปล่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะคะขอสร้างข้างล่างให้เสร็จก่อน สร้างรูฟกันเลยค่ะรูฟวู้มาแล้วมาแล้วมันคืออะไรกันนะไฟเหรอ ไม่ใช่นะคะเกดว่าเป็นหน้าต่างนะ นี่ไงนี่ไงมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยข้างล่างของเราเสร็จหมดแล้วนะคะเหลือแต่ข้างนอกแต่ว่าข้างนอกเนี่ยใช้เงินเยอะมากไปสร้างด้านบนกันดีกว่าค่ะตอนนี้เก็บตังค์ได้แค่ 6,000 เองนะคะลองขึ้นไปดูดีกว่าว่าข้างบนมันใช้เงินเยอะไหมนะโอ้โหข้างบนใช้เงินเยอะมากเลยนี่นี่นี่อันนี้1,000 เดียวเอง โอเคโอ้โหอันนี้เราสามารถสร้างเงินได้อีกสร้างอ้าวเป็นเงินอันนี้มันจะ drop เงินลงไปนะคะดูซิว่ามันเป็นยังไง โอ้โหเป็นเงิน Roblox ค่ะโอ้ เลิศมากเลยเป็นแบงค์ด้วยว้าวลงมาทางนี้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเก็บตังค์อีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราไปสร้างกัน เรามาสร้างเครื่องผลิตเงินกันต่อนะคะไปดูดีกว่าว่าจะได้เงินเยอะขึ้นขนาดไหน อู้วู้วู้โหเครื่องผลิตเงินเต็มเลยเย้ เก็ตว่าข้างบนเนี่ยเป็นเครื่องผลิตเงินล้วนๆเลยนะคะฝั่งนู้นก็น่าจะเหมือนกันนะนี่ไงเก็ตว่าแล้วนะคะแต่ก็ดีเหมือนกันนะเราได้เงินเร็วเดี๋ยวเก็ตลงไปเอาเงินก่อนลงทางรัดเลยวู้ <laughs> โอเคเราขึ้นมาสร้างต่อกันเลย สร้างเงินนะคะสร้างเงินอุ้ยเงินเยอะๆเงินเยอะๆพี่ลิงชอบเงินเยอะๆเย้ โอเคเรามาสร้างเงินกันต่อเย้อันสุดท้ายแล้วแน่เลยนะคะอันนี้โอ้โหตอนนี้เงินเราเยอะแล้ว อันนี้เนี่ยเกดสร้างเป็นไม้นะคะอีไม้อันนี้เนี่ยทำให้เราสามารถฟาดหัวคนได้เฮ้ย อาจะ แล้วก็อันนี้เป็นกำปั้นนะเชื่อ <laughs> อันต่อไปคืออะไรก็ไม่รู้นะคะโอ้โหดาบเท่ๆเลยโอ้โหวู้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  เย่เย่ลงไปเอาตังก่อนนะคะกี่ใครเข้าไม่รู้เข้ามาหรือเปล่า เรียบร้อยขึ้นไปดูด้านบนกันเย่เย่ วู้ปีนขึ้นไปเลยค่ะโอ้ทำไมตัวเกดเป็นอย่างนี้ใสๆอันนี้18,000ชั้นสร้างชั้น3หรอโอ้โหมีชั้น3อีกนะคะเนี่ยเราจะต้องสร้างพวกอาวุธอะไรของเราให้เสร็จก่อนละกันเนาะ มีคนเข้ามาหาเราด้วยนะคะน่ารักมากเลยเดี๋ยวคุยกับเขาก่อนนะโอ้เขาบอกเขา subscribe เราด้วยนะ thank you ขอบคุณมากเลย น่ารักจริงๆเลยเย้ ไปเราไปสร้างกันต่อดีกว่านะคะโอเคขึ้นไปล้านบนเลยคืออันนี้คือชั้น3นะเราทำบันไดขึ้นไปก่อนนะคะอ๋อมันต่อกันขึ้นไปอย่างนี้เลยนะโอ้ยติดคนคือขึ้นมาแล้วเย้โอ้โห อะไรกันนี่โปเกมอนยักษ์เขาบอกว่าเป็นโปเกบอลยักษ์นะคะแสดงว่าเป็นลูกกลมๆสีแดงๆอันใหญ่ๆนะวู้ฮู้ อันนี้ 3,000 นะคะเป็นโซฟานั่งโอ้เลิศเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนี่ <laughs> What คืออะไรอ่ะ เขาหัวเราะมาด้วยนะคะเราหัวเราะกลับมั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวตัวคิมไม่ขึ้น มันคืออะไรกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเอาตังค์อีกรอบนึงก่อนนะคะเย่เย่เดินตามมาเลยตามมาโอ้โหรื่นรื่นไปแล้วไปแล้วเอาเงินแป๊บหนึ่งโอ้โหได้60,000แล้วเย่ปีนขึ้นไปด้านบนเลยปีนขึ้นไปด้านบนเลยแตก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 เอ๊ะชั้นนี้สร้างยังไม่หมดนะคะสร้างตรงนี้ก่อนมันคืออะไรเนี่ย คือ เอ๊ะอะไรนะ
กินแป๊บ เอือกเอือกเอือกโอ้โห แปลงร่าง
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้โอ้โหเดินเร็ว กินแล้วเดินเร็วฟุดฟุดโอ้โหเลิศอะโอ้ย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 เดินเร็วไปนะบางที <laughs> คือ โอเคค่ะตอนนี้เราสร้างที่นั่งเล่นเกมโปเกมอนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าทำไมเก้าอี้มันเป็นแบบนี้เกมไม่เข้าใจอะทำไมมันเป็นแบบนี้ ว้ายเรามาสร้างโปเกบอลใหญ่กันดีกว่าค่ะโปเกบอลยักษ์ของเราว้าวเย้ โอ้โห เกดเข้าใจผิดนะคะมันเป็นเครื่องสร้างตัวโปเกบอลยักษ์ที่ออกมาขายข้างล่างนะคะมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหไหลลงใหญ่เลยโอ้โหยิ่งสร้างเงินให้เราได้มหาศาลเลยนะเนี่ย โอเคค่ะเราไปดูเงินกันนะคะโอ้โหขึ้นเร็วมากอ่ะตอนนี้คือ 30,000 นี่แป๊บเดียวเองนะ แค่ขึ้นปีนขึ้นไปเอาของอะไรแป๊บเดียวเองอ่ะ 30,000 แล้วนะคะขึ้นไปดูอีกดีกว่าว่าเกดยังไม่ได้สร้างอะไรนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยสร้างหมดแล้วหรือเปล่า มีอันนี้อีกนะคะอัปเกรดค่ะตัวอัปเกรดให้มันขายได้แพงขึ้นกว่าเดิมอันนี้เนี่ยราคา100,000นะ เดี๋ยวต้องรอเก็บตังค์อีกแป๊บหนึ่งเย้ได้เงินแสนแล้วไปสร้างกันเลยตัวอัปเกรดด้านบนใช่ไหมคะ โอเคโอเคขึ้นไปเลยอัปเกรดอัปเกรดเย้เย้ อู้วู้วู้พี่ลิงจะได้เงินเยอะแล้ววู้ รวยแล้วงาพี่ลิงรวยแล้วเฮ้ยเงินร่วงอ่ะเงินร่วง เงินร่วงอันนี้เราก็ไม่ได้อะสิใช่ไหม ไม่เป็นไรเรารวยงา พี่ลิงก็บอกแล้วเรารวยโอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเก็บตังค์อีกแป๊บหนึ่งเพื่อจะสร้างโลโก้กับป้ายด้านหน้านะคะใช้เงินเยอะมากเลยฝั่งนู้นเนี่ย200,000เลยนะตรงกลางอีก150,000ริมนู้นอีก100,000เนี่ยต้องเก็บอีกประมาณเกือบ500,000เลยแหละโอเคเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเกดเก็บตังค์ได้แล้วนะคะเรามาสร้างกันเลยโอ้โหป้ายโปเกมอนโกเย่ bye bye แล้วอันต่อไปคืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นรูปปั้นนะนี่ไงรูปปั้น roblox โปเกมอน
Okay.
เดี๋ยวนะหน้าตาแปลกๆมากอะ <laughs> ไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าค่ะราคา100,000เป็นรูปปั้นเหมือนกันนะคะเป็นรูปปั้นเด็ก ดูสิว่าโอ้โห
Okay.
ด้านหลังก็มีจุดให้เราสร้างนะคะไปดูดีกว่าค่ะราคาเท่าไหร่ 15,000 15,000โอ้โหเป็นทะเลค่ะเขาบอกเป็นบีช นี่เป็นเก้าอี้นั่งทะเลตอนนี้แดดส่องแรงมากเลยนะคะมองไม่ค่อยเห็นเลย
นี่นั่งแล้วโอ้โหพี่ลิงชอบจังเลยอยากมีอะไรให้เล่นเยอะเลยพี่ลิงชอบมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันอีกนะคะเอ๊ะหรือว่าจะครบแล้วเนี่ยเกดว่ายังนะตรงนู้นเหมือนยังไม่ได้ไปซื้ออีกนะคะดูก่อนดูก่อนนี่ไงนี่คืออะไรคะเนี่ยลาวากระโดดเหรอคะ ว้าวว้าวโหคล้ายๆกับ obby นะคะ ถ้าโดนก็คือตายนั่นเอง อันนี้ล่ะคะ ข้างหลังเนี่ยเป็น obby นะ เย่เย่อุ้ยเลิศนะเรามาสร้างไปเรื่อยๆเลยค่ะ obby obby โอเค อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เป็นบันไดขึ้นไปเนาะ เกดว่าแสงมันจ้าเกินไปอะมองไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวเราจะลองกระโดดขึ้นไปด้านบนดูค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองโดดดู ลองโดดดู วู้ไปเลยไปเลย อันนี้ห้ามโดนลาวาเนาะ ก็เป็น obby ปกตินะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นลูกบอลไปค่ะ ดีจังเลยอะ่ะโอ้โหอันนี้ยากอะ่ะ อันนี้ห้ามโดนแผ่นเหลืองๆเขียวๆฟ้าๆนะคะ อึ๊บอุ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้ยเมื่อกี้พี่ลิงตายเลยอะโอ้ยทำไมทำพี่ลิงแบบนี้เนี่ยกระโดดดีๆเลยนะ โอ้ยพี่ลิงขอโทษ โอเค เดี๋ยวจะกระโดดดีๆแล้ว ห้ามตายอีกนะ โอเคโอเค จะพยายามนะพี่ลิง ถ้าตายก็ขอขมาด้วยโอ้ยมาแล้ว โอ้โห กระจาย <laughs> ตัวกระจายเลยอะเป็นอะไรหรือเปล่า โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะต้องห้ามโดน ห้ามโดน พี่ลิงห้ามกดดันกันนะเว้ย ไม่กดดันหรอกแต่ต้องห้ามตาย โอ้โห อันนี้ 18,000นะคะ มาแล้ว โอ้โห ด่านนี้เนี่ยเราใช้ที่กลโกงของเราดีกว่า อันกลางค่ะ อันกลางนะ แล้วก็ซ้าย กลางซ้าย แล้วก็ขวาแน่เลยนะ เกดว่า พี่ลิงว่าไม่ใช่หรอก อุ้ยพี่ลิงอย่าพูดอย่างนั้น นั่น โอ้โห พี่ลิงเทพอะพี่ลิงรู้ได้ไงวะ <laughs> กลางซ้ายกลางนะคะ แล้วเราก็มาสร้างอันต่อไปนะคะ สุดท้ายเสร็จแล้วโหตอนนี้เราอยู่เส้นชัยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสร้างกันต่อดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เราสร้างตรงด่านกระโดด obby ของเราเสร็จแล้ว เนี่ยเกดว่าตรงช่องตรงเนี้ย มันจะต้องออกมาเป็นตึกอื่นอีกแน่ๆเลย นี่คืออะไรคะเนี่ย เงินเราก็เด็นมานี่เลย เฮ้ยพี่ลิงไม่ยอมนะใครเอาเงินออกมา เฮ้ยไปเอาเงินเราคืนมาก่อน พี่ลิงใจเย็นๆเด้ โอเค เราขึ้นไปดูด้านบนนะ ฮิฮิขึ้นไปดูเลย วู้นี่ไงคะ ราคา 30,000นะคะ สร้างเป็นบันไดเชื่อมไป ทำไมสร้างไม่ได้ล่ะมาแล้ว โอ้โห อันนี้เป็นห้องข้างๆนะคะ มาแล้วมาแล้วห้องข้างๆมาแล้ว ดีใจจังเลย แค่นี้น่ะเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวมันจะต้องมี teleport อะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บตังค์ก่อนอีกแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไปดูก่อนดีกว่า เราไปสร้างอันต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยเป็นตัว teleport นะคะ ราคา 65,000ลองดูดีกว่าว่า teleport ไปไหน เอ๊ะมันคือไปไหนคะเนี่ย ลองไปดูห้องนู้นดูนะคะ ฝั่งนู้นนะคะว่ามันเป็นยังไงเขาเขียนเหมือนกันว่าเราจะต้องสร้างตัว teleport ก่อนนะคะถึงจะสร้างตรงฝั่งนู้นได้นะ โอเคโอเคนี่ไงมาแล้วโอเค สร้างเครื่อง teleport นะคะราคา 50,000 อันนี้เป็น drop โปเกบอลเหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้คือเครื่อง drop โปเกบอลเหมือนเดิมค่ะดูดีกว่านะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงโอ้โห drop ที่แบบ เยอะมาก
ว้าวว้าวว้าวอลังการมากเลยพี่ลิงชอบมากเลยโอ้ให้เงินพี่ลิงเยอะเลยนะเนี่ย
แล้วมันก็จะมาลงตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดให้เงินเราอีกเหมือนกันนะ เย้ หมดแล้วหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเกดไปดูฝั่งนู้นอีกทีนึงนะ เกดว่าตอนนี้เกดสร้างครบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวลองเดินดูอีกดีกว่านะคะว่ามีอะไรอีก เผื่อจะมีอะไรที่มันหลุดสายตาเราไป ตรงไหนนะ ถ้าไม่มีเนี่ยคือครบแล้วนะคะขึ้นไปดูชั้น3กันเย้ขึ้นไปดูกันค่ะอึบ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 
ปีนยากจังเลยพี่ลิงปีนไม่ค่อยขึ้นเลย
ไปดูฝั่งนู้นกันนะคะชั้น3ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะไม่มีจุดเขียวๆให้เราสร้างแล้วตอนนี้นะคะโรงงานโปเกมอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเย้
พี่ลิงดีใจมากเลยครับเย้เย้ดีใจจังเลยเราจะรวยแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เกดว่าของเกดบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอยู่ดีๆก็มีเงินขึ้นตั้ง19ล้านอ่ะโอ้โหมันคืออะไรเนี่ยทำไมเงินมันขึ้นเร็วขนาดนี้ ไม่แน่ใจนะเกดว่าบั๊กแน่เลยอ่ะเฮ้ยเลิศมากเลยอ่ะอย่างนี้ก็สร้างกันง่ายๆเลยอะดีใช่ปะ <laughs>